ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายอำเภอห้วยเม็ก นายสุเทพชัยวัฒน์ ประจำแท่นพิธี เรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญนางทัศนีนนทมาศพัฒนาการอำเภอห้วยเม็ก ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระอาจารย์ประหลัดตื้อเจ้าอาวาสวัดบุรพาคำมโฮ เรียนท่านสุเทพชัยวัฒน์นายอำเภอห้วยเม็กที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางสาวทัศนีนนทมาศพัฒนาการอำเภอห้วยเม็กในนามของ
ที่ 52 ในวันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาแล้ว กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการรวมพลังอชสานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาชุมชน ในระยะที่ 2 โดยจะมีกิจกรรมกระบวนงานอยู่ 5 กระบวนงานก็คือเรื่องของการกระบวนงานที่ 1 ความต่อเนื่องคือพลัง กระบวนงานที่ 2 พระราชาพัฒนากาฬสินธุ์ทุกถิ่นมีถนนกินได้ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนมาร่วมสร้างวัฒนธรรมการปลูกผักสวนครัวฝ่าวิกฤตโควิดระลอกที่ 2 ในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้นำอชที่มีผลงานดีเด่นในปี 2563
ท่านแรกนะคะ นายวันชัยภูคงนิน ผู้นำอชตำบลบึงนาเรียงค่ะ ผู้นำอชตำบลห้วยเม็กของเรานะคะกำลังรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักจากท่าน